สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับผมช่องพังอันดาพลายนพเก้านะครับ อืมวันนี้ เดี๋ยว เราเอากล้วยไปให้น้องๆครับนี่กล้วยครับ กล้วยของ อ่า คุณแม่นะครับ ที่ไม่ประสงค์ออกนามครับ ที่ได้จัดซื้อให้น้องๆได้รับได้กินนะครับ อืมที่น้องๆได้กินนะครับนี่ดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ นี่ คุณแม่คำแสนก็ โยกรอแล้วครับ เต้นรอแล้วครับ ที่ไม่ประสงค์ออกนามครับ ที่จัดซื้อกล้วยให้นะครับ ผม ดูบรรยากาศนะครับนี่ครับพี่นพเก้าของเราครับ ท่านตูดใส่กล้องครับ นี่เดี๋ยวเราเอาให้น้องได้กินครับ อ่า เดี๋ยวให้แม่ควานเอากินหน่อยแม่ควาน
เดี๋ยวให้ดูความน่ารักของน้องอันดา ไม่ควรเอาน้องก่อน เดี๋ยวจะให้น้องโอ๊ตเอากล้วยให้เนาะน้องโอ๊ตเนาะ
อ่าน้องโอ๊ตมาให้
อ่ะน้องโอ๊ตเอากล้วยให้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 พี่อันดาก่อนอะ
เอาให้กูเอากล้วยให้พี่อันดาหน่อยเร็วน้องโอ๊ตเร็วเร็ว
เอาให้ว่ะ โอ๊ตโอ๊ตเอากล้วยให้พี่อันดาก่อนเร็วเร็ว เร็วมัมมัมอ่ะ อันดาให้พี่อันดามัมมัม
<laughs> กลัวครับ เอ๊ะ
อ่ะอ่ะ
ควันควันช้างน้อยทำไมกลัวช้างเนาะ
เย้ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้
ดูอันดาเนี่ยอมอมมือรอแล้วครับอันดาอมมือรอแล้วเนี่ย หิวหิวกล้วย
แบบ
เอาแม่ควานเอาให้หน่อยเร็ว ให้หวัดดีก่อนนะ
ค่ะ
ข้าก่อนเสียงดังๆหน่อยเร็ว
เสียง
เสียงดังหน่อยเร็ว
ดังๆ
เออ นี่ครับ ว่ากล้วยเราซื้อมาดิบนะครับ เรารอให้สุกครับกินเรื่อยๆครับ
เมื่อวานเอลซ่าก็กินแล้วเนาะ
เมื่อวานเอลซ่าก็ได้กินแล้วครับวันนี้ให้ครอบครัวของเรานะครับ น้องอันดาให้คุณแม่คำแสนแล้วก็พี่ก้าวของเรานะครับ อร่อย อร่อยครับ
ดูจากสีหน้านะคะ
โอ้โหคุณแม่โวยวายนะครับคุณแม่ไม่ได้กินครับ เอาเอาให้คุณแม่สักวีหนึ่งก่อนแล้ว
ข้าก่อน สวย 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 อาปาก สวย อาปาก
อาปากครับดูครับ <laughs> ควานน้อยก็กลัวครับ ต้องขอขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีนะครับ ที่สนับสนุนอาหาร หวานๆให้ น้องๆของเรานะครับผม ขอขอบคุณมากๆครับที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ที่ได้จัดซื้อ กล้วยหวานๆให้น้องนะครับ ให้น้องช้างนะครับ ให้น้องอันดาคุณแม่คำแสนพี่นพเก้า ดูอะแม่ควานเดินหนีน้องอันดาได้ไงเนี่ย นี่ครับ
เอ๊ะ
ควานน้อยก็ได้กลัว
หนูกลัวนะคะหนูกลัว
เดี๋ยวกลัวควานเอาให้
ดูอมมือเหรอ
อมมือรอแล้วครับ
ดูขอขอขอดูดูนะคะดูทำตามหอยเลย
เอาแม่เอาให้อันดาอีกแล้ว
อ่ะอุ้มน้องอุ้ม มา
อ่า เอาให้ สวัสดีค่ะก่อน
ค่ะ เดี๋ยว
อืม แบบความร่วมมืออ่อนมันคือบักบิ่งเลย
เยอะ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 
เออ
นี่รออะไรมา
หมดแล้วหมด
เยอะเยอะเยอะแล้วไปไปมาปีน
ใช่ไหมใช่ไหม
อยู่ไว้เก้าเว้ย
ให้กว้างเลย
เออเก้า เก้า
ให้พี่ก้าวด้วยวะ นี่พี่ก้าวด้วย
เยอะอยู่ไหนวะเนี่ย
ให้พี่นพเก้าด้วยครับนี่พี่นพเก้าก็รอแล้ว อืม ดูครับดู
นะคะ
ก้าวสวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องจะเอาไปถือ
ไปเลย
ให้เลยครับ
เก้า
อืมได้กินทุกเชือกครับนี่
เก้า
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกล้วยหวานๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครับผม
เดี๋ยวลองให้อันดาขอก่อน
อาดาขอแม่หน่อยเลยนี่นะครับถ้าถ้าเขาจะขอครับเขาจะอม
ดูดูดูเด็กอ่อนนะคะ
อมมือนะครับนี่ครับ เด็กอ้อนครับเด็กขี้อ้อนครับนี่ครับดู เวลานางจะขอกินครับก็ชอบทำท่านี้ตลอดครับ
เออทำ หน้าละห้อยนะคะหน้าละห้อย
ดูหน้าครับดู
เอ้ยเอ้ย ลูกสาวแม่นุ้ยเนี่ยอี
ตาสิลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดู
ดูนะครับดูครับท่านี้ตลอดครับถ้าถ้าอยากกินอะไรคือต้องท่านี้ตลอดครับ
เอาไหล อ้อนค่ะอ้อนอ้อน
อ้อนมากเลยครับนี่ อันดาหิวยังอยากกินหรือเปล่า
ห้าก่อน เอาเนี่ยเนี่ย
ดูครับเอ้ย
ขอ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 กล้วยนะคะเนี่ยขอกล้วย
โอเค
นางขอกล้วยนะคะ
เออพี่ที่ไหน
ฆ่าก่อน อาปาก อุ้ยตายตายตาย เฮ้ย แต่ทิ่มเลย แต่แฝงเนาะ ที่โคตรเต็มขาเลยด้วย ฮะ เจอยัง บนโต๊ะ แล้วไม่โทษกันนะ แล้วไม่โดนว่าหน้าปรุงทุ่งโพปุ้ย
อันดา หิวยังน้ำเอฟปัดหิว เทถอยอยู่หรอเนี่ย
ใช่ค่ะถอยอยู่
ดากินอีกไหมอันดา โอ้นี่นะท่าโคเขาโอ้โหดูครับดู ท่าสวยก่อน สวยก่อน ดังหน่อย เป่าสูงบนสูงเป่าเป่าเป่าเพลงให้ฟังหน่อยดิ
เป่าโอแกน
สูง ไม่ต้องกอดอยากกินขนาดนั้นไม่ต้องกอดหรอก กอดทำไม
อันดาอ้อนนะคะ
เป่าสูงบนสูงเป่าสูงบนนี่สูง เป่าอย่างเป่า เป่าดังหน่อย เป่าดังหน่อยเออ เป่าดังหน่อยเออ กอดก่อนกอดกอดเฉยๆหน่อย บุ้ยกอดเฉยๆหน่อยกอดกอด
อืม
เป่าสูงบนสูงสูงสูงก่อนสูง สูงไม่ต้องกอดสูง
อ้อนอ้อนนะคะอ้อนอ้อน
นี่สูงนี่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 
ถูกเปะ
ฮะ
ถูกเปะ
มองดูไป
ให้
ดูก่อน อ่ะดู
อันดาขี้อดนะคะ
เก็บมาเก็บเร็วเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บสูงก่อนเก็บมา เป่าเป่าเก็บมาสูงบนเก็บด้วยเดี๋ยวจะจะให้น้องอันดาเป่าอันนี้ครับ สูงบนสูง แกจะโกรธอย่างเดียวเลย โอ้อยากกินบ่ละอยากกินบ่ให้กิน เอา
กอดแม่บ้างกอดแต่พ่อ
ให้พี่ก้าวก่อนนะ ก้าวครับ
นะคะพี่ก้าวนะคะ
ครับผม เฮ้ อ่าเก็บมา เก็บมา
อันดาคนสวย ขอก่อนขอ ขอ พี่เบนก็ขอ อร่อยนะคะกินกล้วยอร่อยมาก
อ่าบีเอากินอีกกินอีกพอวีสุดท้ายแล้ว สวัสดีค่ะก่อนนะอันดาเร็ว
สวัสดีค่ะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนขอบคุณค่ะก่อน ค่ะ ค่ะก่อน
หนูทำอะไร ค่ะสวยก่อนเร็วค่ะสวยนอนเร็ว บุญสูง ดูครับดูกินดิดูกินดิ
ไม่ยอมทำอ่ะ
ค่ะก่อนเร็วแม่
ค่ะก่อน ค่ะก่อน
เออ
ขอบคุณค่ะก่อนอีก เดี๋ยวให้มันกด ไม่เอา
เออเข้าไปวะ อืมไม่กอดหน่อยนะให้กอดแม่หน่อย
เอากอดแม่หน่อย
กอดแม่ก่อนนะ โอ้ย
กอดกอดแม่ก่อนกอดแม่ก่อน
กอดสวยๆหน่อยนะ
กอด นี่นะคะ
หันหน้ามานี่วะแม่อู้
กอดแม่ก่อนกอดแม่ก่อนกอดแม่ก่อนกอดก่อนกอดนี่นะคะ
กอดสวยๆ
อ่ะเอาปากั
คร บ
เออ
อ่าเสร็จแล้วครับวันนี้ภารกิจของเรา คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
โอ้ย
ก็อย่าลืม อ่าติดตามนะครับช่องพังอันดาพลายนพเก้าครับกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ